สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้มากันรัวๆกับเทศกาล
ค่ะ
ถุงสุ่มต้องบอกก่อนอันเนี้ยเราไปซื้อถุงสุ่มอะ
ถุงสุ่ม
อ่าอ่าอ่า
ที่อ่า animate บังเอิญไปวันนั้นอะไปเที่ยวเล่นๆแล้วดันเจอเดี๋ยวไปดูตอนพี่โบซื้อว่าซื้ออะไรบ้างยังไงบ้างไปดูก่อนไป
โอเคโอเค
พี่โบซื้อมาเนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดมีกี่ถุงรู้ป่ะ
กี่ถุง
ทั้งหมดสามถุง
สามถุง ก็ตามที่บอกเนาะ
อ่าก็ตามรูปนะที่อย่างนี้หนึ่ง
นะ
ทำไมของหนูถุงเล็กอ่ะ เกิลน่าจะเป็นหลินใช่ไหม หรือว่าเกิลให้พี่บอล
เออ แล้วอันนี้
ไม่รู้อะ
อ่ะ boy figure
เนี่ยอยากรู้มากเลยว่าคำ
หยุดหยุดหยุดจะจับจับแล้วรู้
อันนี้คือสองถุงรวมกันหรือว่าไง
อ่าแล้วก็มี
คำว่า boy figure เนี่ย
หลินขอถือถุงเกิลได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โบขอโชว์ก่อนไอ้คำคำว่า
อ่า
boy figure เนี่ยมันคืออะไรวะพี่โบ
อ่า
พี่โบหลินว่า ถุงหลินมันเล็กเกินอ่ะ มันไม่ยุติธรรม
เผอิญวันนั้นเป็นวันแรกที่ขายคาเฟ่ของยายบะ
อ่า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 
เป็นวันแรกเลยนะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศก่อนว่าพี่โบซื้ออะไรบ้างไปเราซื้อของมาเพิ่มด้วย ที่ Animate คาเฟ่นะตอนนี้เรามาซื้อเพิ่มนะครับก็ไปขอคิวน้องเข้ามานะก็มีเข็มกลัดมีอะไรเพิ่มเดี๋ยวไปเปิดพร้อมกับถุงลัคกี้แล้วกันเนาะนะอ่ะเดี๋ยวว่าดูว่าข้างในว่ามีอะไรบ้างอันนี้ยังไม่ได้รู้ว่ามีอะไรนะเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวในรายการนะโอเคเดี๋ยวเจอกันเรามีสินค้าดังนี้
แน่นอนพี่โบไม่พลาดอยู่แล้วค่ะ
สิ่งแรกเราซื้อซื้อนี่เลยครับ
อันนี้คือซื้อน้ำแล้วได้เหรอ
เปล่าอันนี้ซื้อต่างหาก
มันถูกใจของมันเอง <laughs> เอาไปเลย
อันนี้เป็นหมอน
แล้ว เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้จำไม่ได้ราคาแต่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 รู้ว่าแพง
งาน งานมันก็ดีนะ แต่มันแพงไปหน่อยอ่ะ
ยังไม่รู้ราคายังจำไม่ได้ซื้อมาก็จำไม่ได้
มันจะประมาณนี้ป่ะ
ก็เมื่อกี้ตัวเองพูดว่าแพง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงดูราคาก่อนราคานะครับอยู่ที่แปดร้อยบาทครับ
แพงมากเลยอ่ะ
นี่ไงก็แปดร้อยจริงๆไม่แต่ว่า
แต่ว่าเดี๋ยวเราลองลองลองแกะดูก่อนเพราะว่านี่มันมันรีบไง
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนโปรโมชั่นเนี่ยไม่ใช่อะไรนะซื้อมันไม่ใช่ซื้อแค่แปดร้อยแล้วแค่จบมันนี้นะมันมีซื้อน้ำซื้ออะไรรวมกันซื้อ สามพันห้าร้อย ได้ดาบซื้อ หนึ่งพันสองร้อย ได้ตัวฉีดสเปรย์มันจะมีของแถมเรื่อยๆตาม step ด้วย
เอาล่ะพี่โบแพ้ของแถม
อ่ามาไหนมีอะไรบ้างพี่โบโอ้มีครบ
หายอยก่อน
อันนี้แกะยังคะ
อันนี้รูปอันนี้รูปอ่ะให้ดูรูปเนี้ยจะเป็นรูปเรียกว่าซื้อครบทุกกี่ร้อยบาทนั่นแหละก็จะแถมรูปให้
ค่อยๆคว่ำออกมานะโป๊ะทีเดียวเลย
ค่อยๆเปิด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 
เหรอ
อ่ะไปไป
ทีละใบเออเปิดทีละใบ
วันนี้ของ Product Royal ด้วยนะครับ
ให้เขา ลุ้น อือหือ
นี่รูปตอนไหนครับบอล
นี่รูปตอนที่ไอ้นี่ฝึกเสร็จไหมไอ้ไม่ใช่ฝึกเสร็จไอ้ทดสอบเสร็จใหม่ๆเลยครับ
ฝึกเหรอ ใช่
ชื่ออะไรครับบอล
โอ้โห
ฮะ
นี่ไง
ไม่ใช่ครับน้องชื่ออะไรจำไม่ได้จริงๆ
ชื่อ
ไม่มีชื่อบอก
เป็นคำตอบที่
ไอพี่โฟมึงจำไม่ได้มึงเลิกจะถามกูได้ยังเนี่ย
อือ
ใครครับบอล
อืมเซ เซนิสึ
เซ็ต
ตอนนี้ทำท่าอะไรครับ
อืมปราณอัศนีท่าที่หนึ่ง
จริงๆมันก็มีปานอัศนีแค่ท่าที่หนึ่งอะเนาะ
ใช่มันมันทำได้อยู่ท่าเดียว
ทำท่าเดียวแต่ว่ามันจะแล้วแต่ว่าการต่อเนื่องจะกี่ครั้งสี่ครั้งหกครั้งแปดครั้งแล้วแต่
เออ นั่นแหละมันมีท่าเดียวอะน้องเขา
อึ๊บ ทำไมกูเปิด อึ๊บ งา
ใครครับบอล
ชิโนมิยะปะ
มาไม่ใช่ไม่ใช่มามาอะไรวะ
มาซึมิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปึ๊บ
โอ้โหอันนี้พี่บอลพี่โบรู้แน่นอนเพอพี่โบดูมาทุกตอนเลย
เอ อ ไม่มีไม่มีกูบอกเลยไม่มี ไม่มีพี่โบ ไม่มีเฮีย
พี่บอล
ไม่มีเอามีมีมีชื่ออะไร
เม สัตว์นี่รูปเดียวกันไอ้เหี้ย
มันทำ
อะไรนะ นี่อ่านให้ฟังเลย
อ่ะให้พี่โบพูดเลยเป็นคำตอบที่เอ้ายัง
อะไรเนี่ยคานาคาฮาระซึมิกับเทราอุจิมิคิโยยะ โอ้ใครครับ
ช่างตีดาบชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรครับ
มันมีอยู่ในนี้ปะวะ ปักจูหน่อย
ช่างตีดาบ
ชื่ออะไรครับ
บอกแค่ช่างตีดาบไม่ได้เหรอ
จำชื่อไม่ได้มันมีบอกชื่อแหละ
ไม่มีอ่ะ
อ๋อไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
เลยอันนี้ไม่มีของจริง
ว่ะ ไม่มีแล้วว่ะ
อันนี้ไม่มี
แค่บอกว่าช่างตีดาบก็พอแล้วไหมอ่ะนี่นี่นี่คนคนเดียวกันปะวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนละคนน่ะ ปะ
อ่ะมาต่อ ใบสุดท้ายแล้ว
คอมเมนต์กันมานะครับว่าอันนี้อะไรเพราะวันนี้หน่วยงานเรายุ่งๆเลยไม่ได้มาให้ข้อมูลด้วย
อ่ะมาคนสุดท้ายแล้วครับปึ๊บ
โอ้โห
โอ้โหเกียวจูโร่ครับ
อืมเสาหลักเพลิง
เติม
เอามาไหนมีอะไรอีกนะ
มาเก็บต่อมีมีต่อครับมีต่อก็มีเอ่ออีกนะครับก็อันนี้เป็นรูปแรกนะครับซื้อแล้วก็จะมีพี่ซื้อน้ำมาสองแก้วอ่าอันนี้นะครับ
อ่า
เปิดมาดิสุ่มใช่ไหม
มา โอ้โห
กิยูปะ
โอ้ยกิย
โยู
น่ารักอ่ะต่อ
ปึ๊บ
โอ้ยคานาโอ
โอ้โหตอบถูกเลยนะหลินเก่งมากเลยอ่ะ
เพิ่งจำมาเมื่อกี้ น่ารัก
น่ารักอ่ะอันแต่นี้คงขายไม่ได้เหมือน บี เอ็น เค ใช่ไหมพี่โบ
มันไม่
สะสมนะ
มันสะสมค่ะแต่
อ่าเข็มกัดเข็มกัดลุ้นบ้างลุ้น
เหรอ
ก็จะมีเอ่อเข็มกลัดกับ
บ้าง
standee นะครับพี่โบก็ซื้อมาอย่างละห้ามาลองดูแต่ใครไปซื้อก็รีบไปซื้อนะเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วแค่วันแรกก็จะหมดแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่แกะเลยแค่วันแรกก็จะหมดแล้วบอลเออแกะเลย
แกะนะ เอาละครับปึ๊บ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยไมเคิลแจ็คสัน
มูซิน เอ้ย
ไมเคิลแจ็คสัน
มูซันมูซัน
มูซินอะไรนะเมื่อกี้มูซินมูซิน
เดี๋ยว ลิ้น ผิดจริงเหรอวะกูนึกว่ามึงมุก
มูมู
ไม่ใช่ผิด
มูซิน
มูซันมูซันแก้แล้ว
เนี่ยแค่ พี่บอลไมเคิลแจ็คสันไม่เท่าไหร่อันนี้มุก
อันนี้อันนี้อ่ะแกะให้แล้ว
อันนี้มูซิน
ลิ้น อุ๊ อันนี้อันนี้ ไม่ ไอหัวหมูไอ้เดี๋ยวก็ลืม
ชื่อ
อี
อิโนสเกะ
เออ
เอ อ
กูเริ่มมาแล้วกูเริ่มเริ่มจำแล้วเพราะกูเริ่มดูการ์ตูน <laughs> มาพี่บอล
อุ๊บ อุ๊บ
โอ้โห
มูซันอีกแล้ว
ไม่พูดแล้ว
รีบพูดก่อน
สนุกดีอ่ะ
ชิโนบุ
อ๋อชิโนบุค่ะ
ใช่ไหมใช
ใช่ใช่
่ โอบา
อืม
เออ
ไน
วันไหน
อืม
วันนี้พี่บอล
ไม่ได้เลยอะบอลอยากได้เคียวจูโร่
เอามาโอ้มีอีกเหรอ
มีอีกอันนี้เป็น standee ครับ
อันนี้คืออะไร
standee
โอ้ standee หลินชอบค่ะเดี๋ยวหลินช่วยแกะ
อึ๊บ ใคร
เฮ้ยข้างหลัง
อ๋อคือข้างหลัง
คานาโอะ
คานาโอะใช
โอ่้คานาโอะ
มันจะยืนยืนยืนอย่างนี้ได้นะ
อุ๊ย glitter ก็วิบวับไง
โอ้
โอ้
ทันจิโร่
ทันจิโร่เหรอโอ้พระเจ้าทันจิ
ทันจิโร่ชุดชุดอะไรอ่ะคือชุดกิโมโน
ชุดไอ้นี่ชุดกิโมโนงานงานเลี้ยงเฉยๆน่าจะเป็นชุดกิโมโนเฉย
อืม ชอบมากเลย standee อย่างเงี้ยพี่โบนน่าน่าจะแบบอยากได้เสาหลักเพลิงนะ
ๆโอ
โอ้โห
้
เคน เทนยะ
เทเออเทน
เออเออ เออเออ
เกียวเม
เม
เทนยะอีกคนนึงนี่ว่ะเกีย
เกีย
เกียว
วเม
วเม
เมเกียวเมเกียวเม
เกียวเม
เกียวเม
ใจเย็นลูก
อ่า
อืมสาม
สาม
อ่ะพี่โบอ่ะ
คานาโอะ
คุณนึกว่า หลอกกูนึกว่าเสาหลักไฟ
โอบาไน
โหโอบานาย
มึงรู้ได้ไง
นี่
ก็มีผ้าปิดปาก
บอลนี่รู้ดีว่ะ
เออนี่เหมือนจะตอน บี เอ็น เค แค่เงาก็รู้แล้วเปิดจบหมดแล้ว
สุดท้ายแล้วเราก็อยากจะรู้ว่าไอ้ไอ้หมอนเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนยังไงอยากรู้ใช่ไหม
มา
อุ้ยมันพองแล้วพองแล้ว
พองได้มากกว่านี้ดิ โทษนะพี่บอล
มันเป็นรองนั่งหวาหลิน
อืม อืมอืม
เดี๋ยว
มันขยาย
เอ้ยมันมันได้แค่นี้มันเป็นรองนั่ง
พี่โบของหลินนี่เท่าไหร่เนี่ยทำไมมันอันนี้ของหลินหรือของใคร
ของหลินครับรู้ป่ะราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันบาทหลินจะมองอย่ามอง
หนึ่งพันบาท
ถ้ามันเป็นผู้ชายนะ คือถุงนู้นโอเคแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะ
ไม่รู้
อ่ะมันติดกัน
เฮ้ยอันนี้เรื่องนี่หว่า นานุฮะปะ เออ
ตูดโคตรเก่า
อันนี้เป็นเฟด
อ่ะมาอันต่อไป
ใครวะ
น่ารักอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหบอลแม่งเขินนะมองแล้วเขินเลย
แต่น่ารักน่ารัก เรื่องอะไรอ่ะ
ไดเกน คีบูโค
คีบูนโค
โช
ชนคา
เคน
เฮ้ยมาหยุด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 
คา
เดี๋ยวจะมั่ว คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าเลือกอะไร
สา
อันนี้ห้าร้อยหกสิบห้าบาทส่วนอันนี้สองร้อยสามสิบบาท
โหแต่ว่า ป้ายนี้นี่น่าจะมาตั้งแต่ออกแรก
โหเก่าอยู่
animate ออกแรกๆเลยมั้งเนี่ย
อันนี้ของผู้หญิงก็คือ character ผู้หญิงนะ เพราะว่าดูจากที่แบบมาสองแล้วก็เป็น character ผู้หญิงหมดเลย อ่ะ ต่อไป
เฮ้ยแต่อันนี้น่ารักดีเป็น standee ด้วยแน่ๆเลย
ใครครับ
คุ้นจังเลย
คุ้นจัง
ใครครับบอลครับเขาคือใครราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบบาท
ราคาเขาคือใครครับบอล
ทำไมอยู่ตอนนี้อยู่แค่ร้อยสี่สิบแล้ว
สองร้อยสามสิบ
ใครวะ
ใครครับ
คุ้นน่ะคือเรื่องเก่าๆเนี่ยมันมันคุ้นหน้ามากเลยแต่แบบ
ถ้าเป็นพวกถ้าเป็นแบบคุณผู้ชายนี่รู้แน่ๆอะคือเปิดมาอย่างเงี้ย
ใครครับ
อ่ะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
คอมเมนต์ด้วยนะครับ ตามนั้นแหละโอเคบอลตัวต่อไปไอ้นี่ปลาหมึกปะ
ไม่อันนี้แกนแกนแกนบูแฟนตาเซียครับจากจากเกมแกนบู
ไม่ใช่ อืม
โอ
นะ
้
เป็นเกมเหรอ
เออเกมครับ
อ่ะต่อมา
สามร้อยสามสิบบาทครับตัวละครผู้หญิงอันนี้
ป้ายเก่าทั้งนั้นเลยอะ <laughs> แต่มีอันนี้อยู่ป้ายใหม่อยู่
ไม่แน่ใจเรื่องชื่อเหมือนกันนะครับอ่าแต่จากเกมแน่นอนแกนบูแกนบูโอเคมาต่ออืม
ค่ะอ่าอ่า
ตึงตึงตึง
ทำไมมันคุ้นวะ
คุ้นหมดเลย แต่ว่า นี่การ์ตูนเก่าหมดเลยนะเนี่ยโอ้สามร้อยสิบบาทเลยเหรอ
โอ้
ภูมิใจทำไมมันแพงขนาดเนี้ย แต่มันก็ลิขสิทธิ์แท้อะ
ใช่ก็น่ารักน่ารักเอาไปแขวนได้เอาจริงๆ
อืม ใช่ เอ้ย แต่นี่ก็หลายชิ้นอยู่นะ แต่ว่ามันก็
พันหนึ่งใช่ปะ
มีอีกหมดแล้วเหรอ
ยัง
ทำไมอีกมา
เอาสองอันเลยพร้อมกันเออนี่ไง
โอ้โห มันแพงตรงเนี้ยเนี่ยแหละ <laughs> เซ็นเซอร์หน่อยพี่บอล
เดี๋ยวเขาเซ็นให้
อ๋อเมดดากอนโอเค
รู้จักด้วยเหรอบอล
เขียนอยู่ด้านหลังมันเขียนอยู่ด้านหลัง
อันนี้ อันนี้คือหนึ่งพันบาทของ character ผู้หญิง character ผู้หญิงนี่คือเป็นตัวเปิดออกมาก็จะเป็นตัวผู้หญิงหมดเลย
อ่าพี่เซ็นเซอร์ให้อ่ะเป็นเมดดากอนนะ
ตอนแรกอะเราเรากำลังงงอยู่ว่า character ผู้หญิงเนี่ยจะเปิดมาเป็นตัวผู้หญิงหรือว่าจะเป็นสำหรับผู้ผู้ชายที่ที่อยากได้ของคุณผู้หญิงอะไรพวกเนี้ย ยังไม่เข้าใจ
ยังไงฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าเขาคือใครยังไงบ้างนะ
เออ
อันนี้
เออเมดดากอน
ในไงเหรียญหนึ่งพัน
หนึ่งพันมันก็เกินอะนะ ก็จะดูจากที่ป้ายอะ
ก็โอเคมันเกินราคาแหละ
แต่เอาตรงนะหลินรู้จักแค่เรื่องเดียว นาโนฮะ เปิดมานี่ชอบมาก
คือตอนนี้เหรียญ
ขอละกันอันนี้
ถุงที่หนึ่งนะ
ถุงใหญ่มากอ่ะ อันนี้หลินว่าถ้าเกิดคนเขาเห็นน่าจะอยากซื้อเยอะ
มีของชิ้นเล็กเปล่าวะ
เป็นกล่องอย่างเดียวเลย
เฮ้ยนี่ของดีนี่หว่าถึงเฮ้ยตัวละครชายเหรอ
อันนี้ของดี
ตัวละครชาย
ตัวละครการ์ตูนชาย
ถุงที่สอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอะ
อันนี้ของดี
เฮ้ย
ลูฟี
ลูฟี่อันนี้คือตัวละครดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
่ เดี๋ยวสุ่มเปล่าวะ ไม่สุ่มอ่ะเนาะโอเคหน้าปกเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่สุ่มหน้าปกเป็นแบบนี้เลย
เป็นอย่างนี้
ตอนแรกคิดว่าสุ่มเพราะว่าข้างหลังมันเป็น <laughs> แบบแยกๆอย่างนี้
เฮ้ยโอเคนะ
อันนี้มาถึงแปดร้อยสิบบาทแต่หลินไม่รู้นะว่าตอนนี้อยู่เท่าไหร่
เชี่ยซาโบโคตรดูดีอ่ะพี่โบดูสิ
อันนี้ฉีกราคาออกแต่ว่าน่าจะราคา
หลินซาโบโคตรดูดีอ่ะ
เฮ้ยหล่อจัง
เออซาโบดูดีมากเลยอะครับ
จริงๆถุงแบบนี้เหมาะกับผู้หญิงซื้อ และถุงแบบนี้เหมาะกับผู้ชายซื้อ
บ้านี่เหมาะสำหรับผู้ชายซื้อเอามาต่อมาดิ
แล้วแล้วผู้หญิงใครเขาจะซื้อหนมนมมาอย่างนี้เรา
อ้าวตัวสุดท้ายของกล่องนี้ถุง
อันเนี้ย อันเนี้ยต้องให้ต้องให้หลิน
อันนี้ถุงเท่าไหร่
อันนี้ต้องเหมาะผู้หญิง
เอ้ยจากคนบอล
เฮ้ยครบเซตเลยเขาเรียกว่ามังงะแห่งชาติเลย
ว่า
นี่มังงะแห่งชาติเลยถุงนี้
เออนี่แบบ
เออสามตัวที่ถุงมังงะแห่งชาติเลยไม่เกลือ
ถุงนี้ ถุงนี้ไม่ ถุงนี้ไม่ดีอ่ะแต่แล้วแต่คนเอาตรงที่พ่ออย่าเพิ่งไปพูดพูดอย่าเพิ่งไปพูดเกลือมันแล้วแต่คนบาง
คือ
อันนี้เท่าไหร่วะ
คนมันชอบ animate ผู้หญิงไง
ถุงนี้สามสาม
พันห้า
พันห้าก็กลางๆโอเคพอได้อยู่
เออไม่ได้เลวร้าย
ทำไม
โอเค
ทำไมทำเสียงนี้วะ
เสียงสูงเสียงสูง
โอเค
เสียงจริตมากอะ
เหมือนแบบรอดตัวแล้วกูอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเลนโอ้โหถุงนี้
มา มีผู้หญิงบ้างไหมอะ
บอกเลยว่า
หรือว่ามีโจโจ้บ้างไหม
ปึ๊บ
เฮ้ยลูฟี่
ขอดูหน่อย
งานของอะไรอ่ะอันนี้ดู
อ๋อด้านเนี้ย มาถึงก็เก้าร้อยห้าสิบเลย
บันเพสโตตัวนี้เหรอแต่ตัวนี้ดูโหดนะ
อืม
อ่าเป็น โอ้มันมีมุมเดียวด้วยเนาะเลยไม่รู้ว่าเป็นของ
มาดารินถือให้
กำลังใช้ท่าอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ปานเพลิงกระบวนท่าที่หนึ่งป่ะ
ไม่ใช่ก็เป็นหมัดหมัดฮาคิแหละแต่ว่าต้องดูว่ามันเป็นของ ภาคอะไร
อ่ะตัวต่อมาบอล
เอามา
อันนี้ถือว่าโอเค
เหมือนที่ญี่ปุ่นเป๊ะเลย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คุ้นๆว่ะเหมือนได้ไปแล้วตัวหนึ่งว่ะ
เป๊ะเลย เป๊ะเลย
อ่าเดี๋ยวแกะหยิบไอ้ตัวนั้นมาให้ดูก็ได้
ชัดเจน
เป๊ะเลยไม่ไม่แย่อันนี้ไม่แย่
อ่ะ
อุ้ยหล่ออ่ะ
นารูโตะ
โตแล้ว
อีก
โตโตหน่อย
อีกเวอร์ชันไม่อันเดียว <laughs> มันค่ายเดียวกันมันก็ต้องน่าแค่คนละแอคนั่นเอง
คนละแอค
ค่ายเดียวกันโทษนะค่ายเดียวกันปะใช่แบบเดียวกันเลยเออ
เออแบบเดียวกันเลย
แบบเดียวกันเลยแต่แต่ว่าอ่าอันนี้เป็น อันนี้เป็น volume หนึ่งอันนี้เป็น volume สอง
เรายังไม่ได้ถือถุงถ่ายแชทเลยนี่หว่า
อ๋อ
เออ
เออช่างมาเถอะ อันนี้คือมีกี่กล่องแล้วนะนี่กล่องที่เท่าไหร่
สี่
อ้าวอันนี้มีสี่เหรอ
เอ้ย ทำไมมีเยอะจังวะ
เนี่ยกล่องละสี่
เอาตรงว่าทุกคนซื้อฟิกเกอร์ดีกว่า
อืมของผู้ชายนี่ดู
อันนี้ชื่อว่าอะไรนะให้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  ขอดู
บอย
Boy Figure สาม
มาอ่ะมันจะเขียนไว้อย่างเงี้ยค่ะ boy figure สามนะ
มันจะเป็นแบบให้เลือกว่าเลือกเบอร์อะไรเขาไม่ให้เราจับ
เออก็ลองไปดูได้ อ่ะขอดู girl หน่อยว่าจะชื่ออะไร
อืมจะหมดหรือยังอ่ะพี่โบ
อันนี้อันนี้ก็เหมือนจะ
แล้วมันไม่มี girl ผู้หญิงที่เป็น figure เลยเหรอ
นี่ไงเติมไม่มีผู้หญิง
girl ไม่มีผู้หญิงที่เป็น figure เหรอ เพราะว่าผู้ชายน่าจะชอบเก็บ figure ผู้หญิงกัน
เออส่วนใหญ่จะเป็นงานของแบนพลาสโตนะ
เออ อันนี้
ใช่
เป็นภาพรวมบอลว่ายังไงบ้าง figure ถุงผู้ชาย
ก็ถ้าเป็นของถุงผู้ชายเนี่ยถือว่าคุ้มคุ้มมากเลยพอๆไปเปิดที่ถุงถุงที่ญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่
อ่า
พอๆกันเลย
คือถ้าคลิปเราลงแล้วที่ร้านยังมีขายเหลืออยู่ก็แต่คิดว่าน่าจะยากหน่อยนะ
น่ายากนะเพราะคลิปลงนี้น่าจะหมดแล้วเพราะตอน
เพราะของมันดีจริงๆอ่าอ่า
เพราะตอนไปเนี่ยเหลือแค่สองจริงๆมันมีถุงที่มันหมดก่อนหน้านั้นเป็นถุงเดนโดรอย
อ
มีอือกมาสิบถุงเดนโด
ม
อ๋อเนนโด
รอย
อืมอืมอืม
รอยเหรอ
อ่าเดนโดรอย
อุ้ยเสียดายอ่ะ เพราะเนนโดรอยนี่งานดี เออ
งานดีงานดีเนโดรอย
งานดีงานดี
ใช่
ดี
มีมีถุงเดนโดรอยด้วยจริงๆมันมีหลายถุงแต่วันนี้
เสียดายเสียดาย
อืม
เราไปทันแค่ถุง boy figure
ใช่ครับ
ก็ถ้าใครไป Animate นะครับก็ลองไปดูนะครับถ้ามีขายถุงอะไรก็ซื้อๆกันมานะครับแล้วจะมีพวกที่ไม่ได้ซื้อจริงๆมันเป็นเฉพาะเรื่องที่เราคุยมี
ครับ
Love Live
อืม
แล้วมีอะไรนะ Street Dance ใช่ป่ะนะพวกนี้คือคืออันนี้จะเป็นเฉพาะเรื่องพี่โบไม่ได้ตามก็เลยคิดว่าเออไม่ซื้อดีกว่า
ใช่ อืม
นะครับแต่ว่าเป็นอย่างเงี้ยอย่างเกิงเงี้ยพี่ก็เดาๆดูทั้งก้อนนี้ก็ ก็เดาๆสุ่มกันว่ายังไงบ้าง
อืมอืม
นะประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันอย่างแรกอย่าลืมกด
ครับ
subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ
คอมเมนต์มานะครับบางตัวละครถ้าพี่โบจำไม่ได้หรืออะไรเขียนมานะครับเออยังไงบ้างเพราะอย่างที่บอกเราก็
อ่าเขียนมาที ปักเวลาแล้วก็เขียนมาเลยอ่าถ้าใครสนใจ figure ใช่ไหมก็ตัวตัวที่เป็นพวกเนี้ย figure ตอนเนี้ยจะเอาไปลงที่ Spirit Toy ประมูลครับ
อ่า
อ่าคอนเซปต์ว่ายังไงหลิน Spirit Toy ประมูล
เพราะราคาลูกค้าเป็นคนเลือกเอง
ใช่ครับเราจะวางราคาไว้แล้วก็
ใช่
bid กันเข้าไปประมูลกันนะครับก็คือเป็นกลุ่มประมูลนะของเราเองก็
ครับ
หนึ่งสัปดาห์จะมีสองรอบฝากด้วยนะครับ
ครับโอเค
ฝากด้วยนะคะมา
วันนี้ประมาณนี้นะครับแล้วยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าเป็นไรเดี๋ยวมาดูกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
บ๊ายบ
ับ
บ๊ายบา
าย
ย